นะคะผลอันหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังการรัฐประหาร 2549 ก็คือคดีความฟ้องร้อง ด้วยมาตรา 112 เนี่ยมันพุ่งขึ้นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นะคะ จากที่ปีหนึ่งไม่เกิน 10 กรณีเนี่ยนะคะก็กลายพุ่งขึ้นไปถึง 400-500 กรณีคือหมายถึงมีการฟ้องร้องกล่าวโทษกันนะคะพุ่งขึ้นไปอย่างมากแล้วก็ คนที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นเหยื่อของการฟ้องร้องกล่าวหาคดีนี้เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในฝ่ายคนเสื้อแดงนะคะขอเรียกรวมๆว่าคนเสื้อแดงนะคะ ก็ ซึ่งถามว่าทำไมเป็นคนเสื้อแดงนะคะมันมีหลายเหตุผลนะคะเหตุผลทั้งในเรื่องของว่าหลัง 2549 ประเด็นของการพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันกว้างขวางขึ้นว่าสถาบันกษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองมากน้อยอย่างไรเกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร 2549 หรือไม่นะคะสนับสนุนการรัฐประหารของคสช.หรือไม่อย่างไรนะคะรวมถึงการกระทำหลายๆอย่างนะคะบทบาทหลายๆอย่างในที่สาธารณะของสถาบันกษัตริย์มันเป็นเรื่องทางการเมืองหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีการฟ้องร้องกล่าวโทษ กลุ่มคนที่เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์มากยิ่งขึ้น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันก็ชัดเจนว่ามันกลายเป็นข้อกล่าวหาใช้ไว้สำหรับการโจมตีที่กลุ่มการเมืองหนึ่ง นะคะอาจจะเรียกว่าเป็นฝ่ายรอยัลลิสต์ก็ได้นะคะซึ่งจะมีทั้งสื่อมวลชน ภาคประชาสังคมนะคะพรรคการเมืองนักการเมือง ใช้ 112 เพื่อที่จะโจมตีกลุ่มการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งโจมตีพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามซึ่งในขณะนั้นก็คือพรรคการเมืองของคุณทักษิณชินวัตรนะคะไทยรักไทยพลังประชาชน นะคะแล้วก็ต่อมาเป็นเพื่อไทยรวมถึงประชาชนที่สนับสนุน พรรคการเมืองของคุณทักษิณด้วย นะคะแล้วก็มันก็เกิดแล้วหลายๆกรณีทีเดียวนะคะมันกลายเป็นประเด็นซึ่ง อาจจะเริ่มจากการเมืองแล้วมันนำไปสู่เรื่องของในครอบครัวเช่นมันก็มีกรณีหลายกรณีซึ่งเรารู้สึกยิ่งใช้กันมากมันยิ่ง ไร้สาระยิ่งเหลวไหลนะคะเช่นกรณี พี่ชายฟ้องน้องชายหรือน้องชายฟ้องพี่ชายอะไรทุกอย่างนะคะ พอแล้วก็สองคนนี้ก็รู้กันอยู่ว่าพอสักพักเราก็รู้ว่าเป็นพี่น้องที่ไม่ถูกกันทะเลาะกันอยู่เป็นประจำแต่พี่ชายก็ขึ้นโรงพักแล้วก็ไปฟ้องว่า ระหว่างที่กำลังดูข่าว ถ่ายทอดข่าวในพระราชสำนักน้องชายพูดอะไรบางอย่างออกมา พี่ชายก็บอกนี่เป็นการหมิ่น ซึ่งไม่มีหลักฐานอะไรเลยนอกจากคำพูดของพี่ชายเท่านั้นเอง นะคะแม่ก็ให้การบอกว่าไม่ถูกกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ ตำรวจก็ยังรับ แจ้งนะคะแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนำไปสู่อัยการนำไปสู่ชั้นศาลพี่ชายก็รู้สึกจะน้องชายนะน้องชายก็ติดคุกในระหว่างที่มีการดำเนินคดีเหล่านี้ เป็นต้นนะคะ แล้วก็กรณีที่มันเป็นกรณีใหญ่ที่ทำให้กรณี112เนี่ยเป็นที่สนใจของคนอย่างมากคือกรณีอากงนะคะหรือว่าคุณ ชื่ออะไรนะอำพลตั้งนพกุลนะคะที่ตอนนั้นแกอายุ60กว่าแล้วก็เป็นโรคมะเร็งนะคะเพิ่งหายป่วยจากโรคมะเร็งนะคะแล้วก็ จากการส่ง SMS 4 ครั้งให้กับผู้ช่วยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วก็นำไปสู่แล้วเขาก็ไปแจ้งความตำรวจนะคะซึ่งศาลตัดสินจำคุก20 ปีข้อหาละ5 ปีนะคะคือข้อความหนึ่ง5 ปี4ข้อความก็20 ปีมันก็เป็นกรณีที่มันทำให้คนรู้สึกว่า ข้อความแค่นี้เองมันจะกระทบกระเทือนต่อสถาบันกษัตริย์ได้ยังไงแล้ว มันไม่มีประเทศไหนที่มันลงโทษคนด้วยคำพูดเพียงแค่4ข้อความถึง20 ปีอย่างนี้เป็นต้นนะคะกรณีเหล่านี้นี่คือบรรยากาศทางการเมืองในขณะนั้นที่ทำให้ประเด็นเรื่อง112นะคะมาตรา112หรือกฎหมายหมิ่นที่เราเรียกในขณะนั้นเนี่ยนะคะเป็นประเด็นที่ทำให้นักวิชาการนักกิจกรรมนะคะนักคิดนักเขียนจำนวนหนึ่งรู้สึกว่า จะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับข้อหาเกี่ยวกับกฎหมายข้อนี้มันถูกวิจารณ์มากๆว่ามันเป็นกฎหมายที่มันไม่มีความยุติธรรม แล้วมันก็ถูกใช้เพื่อเล่นงานทางการเมืองฝ่ายตรงข้ามใช้เพื่อปิดปากฝ่ายที่มีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างจากตัวเอง นะคะรวมถึงปิดปากไม่ให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ บุคคลสถาบันทางการเมืองที่เกี่ยวข้องทางการเมืองนะคะ
ครับ เดี๋ยวแวะไปที่เป๋าสั้นๆนะครับในฐานะที่เคยคือเมื่อกี้อาจารย์พงษ์ทอง mention ถึงคดีการเมืองคดีมาตรา 112 ในยุคช่วงปี 2550 ต้นๆ 51 52 53 อะไรเงี้ยนะครับ อยากให้เป๋าเล่าหน่อยในฐานะที่ iLaw ก็เคยไปติดตามคดีมาแล้วในช่วงนั้นนะครับอย่างคดีอากงเข้าใจว่าทาง iLaw ก็เคยไปร่วมสังเกตการณ์อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า คดีมาตรา 112 นะครับที่เกิดในช่วงยุคหลังการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 53 นะครับเช่นคดีของอากง SMS ก็ดีคดีคุณดาวตอร์ปิโดคดีของคุณสมยศเนี่ยคดีเหล่านี้เนี่ยสังคมรับรู้หรือรู้จักมันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็การทำงานอันนี้ในมิติการทำงานของ iLaw นะครับที่ไปติดตามคดีในช่วงนั้นเนี่ย เหมือนหรือต่างกับในยุคนี้ยังไงนะครับทั้งในแง่ของการทำงานกับสังคมสื่อสารกับสังคมก็ดีหรือว่าการเข้าไปทำงานกับพื้นที่ศาลก็ดีครับ
ครับ ไมค์ตัวนี้น่าจะต้องทำอะไรกับมันสักอย่างมันกึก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  ตอนนั้นเนี่ย ไม่เป็นข่าวเลยนะครับเวลาคนโดน112เนี่ยเป็นแต่น้อยมาก ประชาไทยเนี่ย แทบจะเป็นแหล่งเดียวที่รายงานคดี112ขออภัยผมจำไม่ได้ ว่าตอนนั้น Voice TV นี่ ก็ทำงานอยู่นะ ปี53 54เนี่ยมี Voice TV แล้วแต่ทำไม จำไม่ได้เลยว่าเจอชาว Voice ในสนาม112 อ๋อ
ใช่
ไม่เจอไหมอาจารย์
ทหารยึดแค่ช่วงสั้นๆตอนรัฐประหารหลังจากนั้นก็ไม่ได้ยึดค่ะ
แต่จำไม่ได้นะคืออาจจะเป็นผมจำไม่ได้แต่ว่านึกภาพไม่ค่อยออกว่าจะมี คณะข่าวใครบ้างเวลาไปศาลเนี่ยก็จะมีแค่ว่าประชาไทยไปไหม หรือไม่ไปไอรอไปอย่างเช่นคดีที่ฟ้องน้องคุณยุทธภูมิเนี่ยที่อาจารย์พวงทองเล่าเนี่ย ไม่มีข่าวเลยฮะมีแต่เราเขียนจริงๆ อากงเนี่ยตอนที่โดนจับใหม่ๆเนี่ยเป็นข่าววันแรก ที่ผู้จัดการอย่างใหญ่โตคือจะมีแต่ข่าวสองอย่างผู้จัดการไทยโพสต์เนี่ยพวกนี้รายงานละเอียดแต่ว่าจะมีข่าวสองอย่างคือวันโดนจับกับวันที่พิพากษาระหว่างทางไม่มีนะฮะ แล้วก็ตาย <laughs> ครับ แต่ว่าพออยากจะอธิบายให้มันเห็นว่าในคดีมันมีความผิดปกติยังไงในการดำเนินคดีมันมีปัญหายังไงพยานหลักฐานมีปัญหายังไงเนี่ย ก็เลยต้องทำเอง คือสมัยนั้นมันไม่มีใครทำก็เลยเราก็เลยต้องทำบรรยากาศจะแตกต่างกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตอนนั้นน่าสนใจก็คือ เวลาไป สังเกตการคดีเนี่ยมันจะเข้าฟังได้เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็เหมือนงานชุมนุมเสื้อแดงเลยนะฮะป้าเสื้อแดงฮะไม่รู้จักกับจำเลยหรอกนะครับแต่ว่ามาเต็มห้องแบบ คุณสมยศเนี่ยคดีพี่สมยศเนี่ยไปทั้งเพชรบูรณ์สระแก้ว หาดใหญ่ ผมได้ไปที่เพชรบูรณ์คือคนเพชรบูรณ์เสื้อแดงนี่ก็มารับแบบเป็นร้อยอ่ะ มายืนอยู่ข้างล่างศาลนะมาต้อนรับพี่สมยศแล้วก็เข้าไปเท่าที่เก้าอี้มันจะนั่งเบียดกันเต็มห้องได้ก็เข้าไปที่ถึง50คนอยู่แล้วก็เบิกความเลยนะฮะประเด็นเนื้อหาในคดีเขียนคำนี้หมายความว่าอะไรเขียนคำนี้หมายความว่าคนก็ฟังกัน มันเป็นบรรยากาศแบบหนึ่งซึ่งหลังๆเนี่ยมันก็หายไปครับ
แต่ก็ยังมีคดีลับอย่างเช่นคดีของคุณดาใช่ไหม
มีแต่น้อยมากก็มีคดีดาคดีช่วงปี53 54เนี่ยแทบจะมีคดีดาคดีเดียวเลยมั้งที่รับอีกคดีก็คือคดีหนังสือกงจักรปีศาจอ่ะมีสัก2คดี3คดีไม่เยอะกว่านี้ครับ
สั้นๆแถมนิดนึงว่าช่วงนั้นเนี่ยเรื่องของการเข้าถึงสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าประกันตัวเนี่ย เหมือนยุคนี้ไหมที่ยังพอจะได้กันบ้างอะไรเงี้ยครับ
ยุคนั้นเลวร้ายมากผมขอเป็น3แล้วกันคือ3ยุคคือยุคปี53 54 55เนี่ยยุคคสช57 58 59แล้วก็ยุคปัจจุบันนะครับไอปี53 54เนี่ยก็คือเลวร้ายแล้วคือศาลเขาไม่สะทกสะท้านเลยนะครับอย่างคุณสมยศเนี่ยก็ทำกิจกรรมรณรงค์เรื่องสิทธิประกันตัวลูกชายเขาก็ไปอดอาหารอยู่หน้าศาล112ชั่วโมง นะครับ มีการพูดเรื่องประกันตัวคุณสมยศเนี่ยพูดเยอะมากแล้วก็คือยิ่งพูดยิ่งไม่ได้อะไม่มีโอกาสจะได้เลยคือใครคดีไหนที่วันแรกขึ้นศาลแล้วไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วถ้าจะลุ้นว่าวันแรกไปแล้วได้ก็ได้เลยเช่น
เอกชัย
ขอบคุณมาก <laughs> คุณเอกชัยนี่เคยได้ใช่ไหมได้ก็ได้ทั้งคดีจนพิพากษาแล้วก็เข้าเรือนจำแต่ว่าใครที่ไม่ได้เนี่ยระหว่างนั้นยื่นไปอีก10 ครั้งเนี่ยยังไงก็ไม่ได้มันจะไม่เปลี่ยนแบบพี่อานนท์อย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่บรรยากาศอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเป็น ยุคคสช57 58 59เนี่ยซึ่งจริงๆผมคิดว่ายุคนั้นน่ะเลวร้ายที่สุดเลวร้ายกว่าปัจจุบันนี้มากยุคนั้นคือปิดตายทุกอย่างเลยคือไม่ได้ประกันตัวแล้วก็ขึ้นศาลทหาร แล้วก็พิจารณาคดีลับ แล้วไม่ว่าด่ายังไงคือไม่ได้ยิน คือมันไม่สามารถที่จะ เรียกกระแสสังคมให้มาช่วยกันด่าหน่อยดีดูดีศาลมันอย่างเงี้ย ไม่มีใครสนใจเลยช่วงนั้นน่ากลัวสุดครับ
ก็แต่ว่าจิ๋วก็ได้คือมันขึ้นอยู่สถานะคือจะได้ประกันหรือไม่ขึ้นอยู่กับสถานะของคนที่ถูกดำเนินคดีด้วยถ้าเป็นคนเสื้อแดงนะคะหรือว่าเป็นคนที่เป็น nobody ไม่มีฐานะทางสังคมเนี่ยเกือบร้อยทั้งร้อยไม่ได้แล้วประกันไม่ได้ประกันนะคะแต่อย่าง
เจ๋งดอกจิกได้
จิ๋วจิรนิต นะคะจิรนุช
จิรนุช
นะคะผู้อำนวยการของประชาไทยเนี่ยได้เพราะว่าเวลาที่จิรนุชขึ้นศาลเนี่ยก็จะมีตัวแทนจากสถานทูตต่างๆเนี่ยเข้าไปติดตามรับฟังกันอย่างมากซึ่งอันนี้มันก็เป็นการ pressure ศาลอย่างหนึ่งว่านี่เป็นคดีใหญ่และอย่างคือรวมถึงว่า กรณีที่ เนื้อหาในการฟ้องร้องจิรนุชเนี่ยมันเป็นการกระทำที่เขาไม่ได้ทำเองโดยตรงมันเป็นคนอื่นไปโพสต์ในประชาไทย นะคะหรือว่า คนอย่างไหนอ่ะคนอย่างสศิรักษ์ก็ได้ใช่ไหมคะฐานะนี้มันขึ้นอยู่กับฐานะทางสังคมอ่ะ
เจ๋งดอกจิกได้เป็นสส
ได้เจ๋งดอกจิกนักการเมืองได้
ไหนๆอาจารย์พูดแล้วเดี๋ยวไปที่อาจารย์พงทองต่อเลยนะครับ ประเด็นต่อไปเนี่ยผมก็อาจจะพูดถึงในแวดวงวิชาการนิดนึงแล้วกันนะครับว่า ในช่วงก่อนที่จะมีการฟอร์มคณะนิติราษฎร์แล้วก็มีการตั้งจัดทำร่างข้อเสนอเพื่อแก้ไขมาตรา 112 ออกมาอย่างเป็นระบบเนี่ย แวดวงวิชาการเนี่ยเคยมีการพูดถึงม.112 กันมาก่อนบ้างไหมนะครับแล้วก็ เมื่อคณะนิติราษฎร์เสนอร่างของเขาแล้วมีข้อเสนอของเขาแล้วเนี่ย ในแวดวงวิชาการเอาเฉพาะในส่วนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับม.112 เนี่ยมีการดีเบตยังไงคือเข้าใจว่าอาจารย์สมศักดิ์ก็ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนิติราษฎร์ก็อยากจะ ชวนให้อาจารย์ปูพื้นว่าสมัยนั้นเนี่ยดีเบตในแวดวงวิชาการเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือ มันมีสองคำถามคำถามแรกก็คือว่าถ้าในก่อนที่คณะนิติราษฎร์เนี่ยจะเสนอร่างกฎหมายแก้ไขนี้ขึ้นมาเนี่ยในวงวิชาการมีการพูดถึง112ไหมใช่ไหมคะ
ต่อไปฮะ
อันนี้เนี่ยคือ
ไลฟ์จะทำไมล่ะครับ
มีนะคะแต่ว่าไม่ใช่ได้พูดถึง112เป็นตัวหลักขึ้นมาแต่การดีเบตเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันมีอยู่แล้วในวงวิชาการนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกภาษาอังกฤษ การเขียนภาษาไทยเนี่ยน้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีนึกไม่ออกนะคะโลกภาษาอังกฤษเนี่ยยังคิดว่าในช่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง รัฐประหาร2549เป็นต้นมาเนี่ยหรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างชัดเจนนะคะเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของสถาบันกษัตริย์ในทางการเมืองมันงานส่วนใหญ่จะพูดถึงบทบาททางการเมืองของสถาบันกษัตริย์นะคะเช่นงานของดันแคนแมคคาโกซึ่งออกมาในปี 2005 ใช่ไหมคะ 2005 นี่มันคือ 2548 ก่อนรัฐประหารนะคะ Network Monarchy ก็พยายามที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ เครือข่ายของสถาบันกษัตริย์ในทางการเมืองว่ามันฟังก์ชันมัน work ยังไงนะคะ งานของพอลแฮนลี่ The King Never Smile นะคะงานหรืออย่างงานของอาจารย์ธงชัยซึ่งผลิตออกมาบทความที่เขียนออกมาสั้นๆชิ้นหนึ่ง2 อาทิตย์หลังรัฐประหาร 49 แล้วก็กลายมาเป็นบทความขนาดใหญ่ลงใน Journal of Contemporary Asia เนี่ยนะคะเรื่อง Toppling Democracy การล้มล้างระบอบประชาธิปไตย นะคะก็จะพูดถึงสถาบันกษัตริย์แล้วก็จะพูดถึงมาตรา 112 ในฐานะที่เป็นเครื่องมือปิดปากคนไม่ให้พูดเรื่องนี้ นะคะ โอเคมันอยู่ในแวดวงวิชาการในโลกภาษาอังกฤษ ด้านหนึ่งมันเป็นวิธีการหนึ่งในการ save ตัววิชาการด้วยแล้วมันทำให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ไม่ให้ความสำคัญมากนักเพราะมองว่าคนที่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษในประเทศนี้เนี่ยมันมีน้อยมาก นะคะการจำกัดการดีเบตในวงวิชาการเนี่ยมันไม่ส่งผลกระเทือนอะไรต่ออำนาจของเขา นะคะ หรือแม้แต่ว่าพอมันเริ่มขยายออกวงออกไปสู่วงกว้างมากขึ้นทำมาเป็นภาษาอังกฤษทำมาเป็นภาษาไทยนะคะเช่น พอลแฮนรี่เนี่ยนะคะมันมีคนแปล คุณอะไรนะ คุณโจกอร์ดอนนะคะแปลมาบทหนึ่งเป็นภาษาไทยลงในเว็บไซต์นะคะในเว็บที่เขา
โจกอร์ดอน
create ขึ้นมาพอเขาเดินทางมาเมืองไทยมารักษาตัวก็ถูกจับกุมดำเนินคดีนะคะมีความผิด2 ปีหรือว่ามีการเปิดตัวหนังสือพอลแฮนรี่ในงานวิชาการไทยคดีศึกษาที่มหาลัยธรรมศาสตร์